สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นำ ภาพถ่ายหลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ฉิมพลี มาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับอันนี้เป็นภาพถ่ายหลวงปู่โต๊ะหลังยันตีนิสิงเหนะครับที่ผม เช่านะครับสะสมมานานแล้วครับ ที่เอามาให้ชมวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็อยากจะ แนะนำให้เพื่อนๆนะครับก็ บูชาสะสมภาพถ่ายหลวงปู่โต๊ะนะครับเพราะว่าพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะค่อนข้างจะแพงมาก เราระดับชาวบ้านนะครับคงไม่มีสตังค์ จะซื้อนะครับแพง นะครับถ้าท่านใดสะสม เรียกว่าศรัทธานะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับแล้วก็อยากเก็บไว้นะครับบูชาพุทธคุณนะครับก็ แนะนำเลยนะครับ ภาพถ่ายหลวงปู่โต๊ะนี่ครับยัง เรียกว่ายังหาได้นะครับราคาไม่แพงนะครับ เป็นภาพถ่ายท่านและบูชาด้วยความศรัทธานะครับถ้ามีเงินค่อย ไปเช่าแพงๆนะครับถ้ามีเงินเข้าไปเช่าแพงๆกัน อย่างที่เห็นเนี่ย ผมเองก็ นี่ครับ ชัดเจนนะครับภาพถ่ายหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ อย่างหลังยันตีนิสิงเหนะครับ ฝากเพื่อนๆไว้เท่านี้นะครับแล้วก็ อยากก็เป็นแง่คิดนะครับว่า ถ้าศรัทธาก็ ไม่มีสตังค์มากก็เช่าอย่างนี้นะครับผมภาพถ่ายห้อยคอได้เช่นกันนะครับใส่เลี่ยมทองก็ได้นะไม่อายใคร ขอให้ศรัทธาอยู่ที่ใจนะครับผม สวัสดีครับ